สวยมาก สตาร์ทเครื่องครับผม ว้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อูรู Channel นะครับ เกมมือคนเมืองครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Need for Speed Heat กันแหมแล้วนะครับผม วันนี้เราจะไปแต่งรถกันนะครับผมรถแต่รถที่เราแต่งนี่จะเป็นรถพวกเอ่อกระบะซิ่งครับวันนี้เราจะแต่งรถเก๋งนะครับผมเราจะเปลี่ยนแนวแต่งกันบ้างครับผม เราก็ไปแต่งรถกันเลยนะครับเดี๋ยวอูรถอยู่ไหนเอ่ย นี่ผมก็ทำการ mark ไว้เรียบร้อยไป สำหรับรถที่เราขับตอนนี้จะเป็นรถ จี ซี อาร์ อาร์ สามสอง นะครับท่านผู้ชม ใครอยากดูคลิปแต่งรถคันนี้ก็กลับไปดูในช่องได้นะครับผม ฮ่าฮ่าเป็นการโฆษณาในตัวครับ อ่ะถึงแล้ว ขับเลยนะครับ กระบะกระบะกระบะของเรา เนี่ยนะครับเจอแล้วครับทุกคน จะแต่งคันนี้นะครับผม เฮ้ยดูดูดูรอบๆก่อน อ่าท่านผู้ชม Chevrolet Colorado ZR สอง นะครับผม โอเคเราซื้อไปเลยนะครับ ลองขับไปเลย มามาแล้ว <laughs> จะรู้สึกผมรู้สึกว่าจะเบาๆนิดนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยดีกว่านะครับ บ้านเราอยู่ตรงนี้ ไป let's go คันนี้ผมจะเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับผม รู้สึกว่าเครื่องเดิมจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ช่วงล่างรู้สึกจะหนึบๆนิดนึง โอ้ย โอเคครับผม ถึงแล้วนะครับ บ้านเรา เข้าไปเลยนะครับผม อันดับแรกเรามาแต่งเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ เราฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนว่าจะแต่งใส่เครื่องไหนกันดี วี แปด วี แปด วี แปด เหมือนกัน เนี่ยผมชอบเสียงเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ เราจะใส่เป็นเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับผม ใส่ไปเลย หกแสนบาท จิ๊บจิ๊บครับผม ต่อไปใส่เครื่องยนต์ด้านในกัน Elite Part ตัวนี้ก็จะเป็น Elite ใส่ไปเลย สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์นะครับ กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมอูรูด้วยนะครับผม ระบบอัดอากาศนะครับท่านผู้ชม เทอร์โบนั่นเองนะครับ เทอร์โบกับพวก Charger นะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ นี่เป็น เทอร์โบชาร์เจอร์ นี่ dual turbocharger เออ พวกนี้จะเป็น supercharger นะครับ อ่า ส่วนตัวชอบเสียงแรกมากกว่านะครับผม ผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ เทอร์โบชาร์เจอร์ ในตัดนะครับ ถังเล็กสี่ถังนะครับผม ช่วงล่างนะครับ เราจะแต่งแนว racing นะครับ เราไม่ไปเอาไปขับออฟโรดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองดูก่อนว่า อันไหนน่าจะสมดุลที่สุด ข้างบนเป็นออฟโรด ตัวนี้นะครับน่าจะดีสุดแล้วนะครับผม โอเค ระบบเบรก ใส่อันแพงสุดไปเลยนะครับ ยางนะครับผม ใส่ตัวนี้นะครับผม ระบบคลัส ใส่ไปเลย ต่อไประบบเกียร์นะครับ เราจะใส่เป็นเอ่อ แปดสปีด ดีอยู่แล้วนะครับผม โอเค ใส่เป็นตัวนี้นะครับ โอเค เครื่องยนต์ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ต่อไปเรามาแต่งช่วงล่างกันก่อนนะครับ โหลดให้ต่ำสุดเลยนะครับผม เตี้ยติดดินไปเลย ล้อแบะเราไม่เอานะครับ เราไม่เอา แค่นี้พอแล้วนะครับ เนี่ยแค่จัดทรงก็หล่อแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลองแต่งด้านนอกกันก่อนนะครับ ว่าจะหล่อแค่ไหน บอดี้ กระจังหน้านะครับผม แบบเดิมสวยแล้วนะครับ ว้า Speed Hunter ตัวนี้ก็สวยนะครับผม ใส่เป็นตัวไหนดีครับท่านผู้ชม <laughs> ตัดสินใจเลือกไม่ถูกเลย ใส่เป็นตัวนี้นะครับ Speed Hunter โอเค ฝากระโปรงนะครับท่านผู้ชม อันแรกนะครับ ไฟหน้า อ๋อ ไฟเดิมก็สวยแล้วนะครับ ส่วนตัวผม ต่อไปด้านข้างนะท่านผู้ชม นี่นี่แบบนี้มันมีแก้มหน่อยนะครับผม ใส่แบบนี้ดีกว่านะครับ บันไดข้าง โอเค มันชอบภาพมันชอบบั๊กนะครับ ตรงพวกสีดำมันจะกลายเป็นสีขาวแบบนี้ครับ พักหลังๆมา ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ใส่ไปตัวนี้นะครับท่านผู้ชม Diffuser นะครับ ไม่ใส่นะครับผม ท่อครับผม อ๋อ ใส่เป็นตัวนี้นะครับ ไฟท้าย ลืมลืมปิดเครื่องยนต์ครับ ปิดเครื่องยนต์ก่อน <laughs> ไฟท้ายตัวนี้ น่าจะดีกว่านะครับ โอเค สปอยเลอร์ สปอยเลอร์เราไม่ใส่นะครับท่านผู้ชม ต่อไปป้ายทะเบียน ผมจะใส่เป็นป้ายแดงนะครับท่านผู้ชม โอเค กรอบป้ายทะเบียน ตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นตัวหนังสือ อูหรูนะครับท่านผู้ชม โอเค กระจกนะครับท่านผู้ชม นี่ใส่เป็นตัวนี้นะครับผม โอเค สุดท้ายนะครับ เป็นแม็ก ใส่แม็กลายไหนดีครับท่านผู้ชม เราจะใส่แต่งเป็นกระบะ บี บี เอส ไหมครับ น่าจะเป็นลายนี้น่าจะเข้าสุดแล้วนะครับผมว่า โอเค ใส่เป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ ขอบใหญ่สุดไปเลยนะครับผม สีเดิมผมว่าน่าจะสวยแล้วนะครับ ต่อไป ดิสเบรก ใช้เป็นตัวนี้นะครับ คลิปเปอร์ จะใส่เป็น เอ็นเลด นะครับท่านผู้ชม ยาง ใส่เป็นลายนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นล้อหลังครับท่านผู้ชม ใส่ให้เหมือนกับล้อหน้าเลย เออ ขยาย ใหญ่สุด สีเราไม่เปลี่ยน ยาง คลิปเปอร์ เอ็นเลด โอเค เดี๋ยวลองดูรอบๆรถกันก่อนนะครับท่านผู้ชม มันชอบบั๊กอะครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีมันจะกระพริบกระพริบอะครับ เดี๋ยวเราแก้ปัญหาโดยการ มันใส่เราใส่เป็นแก้มสีตัวเดียวกับรถไหมครับ มันจะได้ไม่เป็นแบบนี้ ตัวนี้ครับผมท่านผู้ชม โอเค ตัดสินใจใส่เป็นตัวนี้ดีกว่านะครับผม มันจะได้ไม่เห็นภาพที่มันบั๊กดีนะครับท่านผู้ชม รู้สึกขัดใจนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ได้อยู่นะครับผม อ่ะ ต่อไปเรามาเปลี่ยนสีนะครับ เออเสียช่วงล่าง เออช่วงล่างเสร็จแล้ว ตัวนี้ใส่แล้ว ใส่ไปเลยนะครับ เป็นระบบถุงลม สีรถ ดูว่ามีลายอะไรบ้างครับท่านผู้ชม <laughs> มีคนทำไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอมันโหลดรอมันโหลดแป๊บนึง เดี๋ยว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 ถ้าเราใส่เป็นแก้มข้างแบบเดิมมันน่าจะ น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกไปลายนี้นะท่านผู้ชม <laughs> โอเค แล้วก็ไปเปลี่ยนแก้มข้างใหม่ครับท่านผู้ชม นี่ โอเคท่านผู้ชม สวยลงตัวครับ อ่า อย่างหล่อครับผม เดี๋ยวเราดูรอบๆรถกันนะครับ อืมอืม เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราปรับแต่งเสียงท่อก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคเร่งเสียงเทอร์โบให้ชัดๆเออ ก็ปรับเสียงท่อแตกไม่เอาเลยครับ นี่ โอเคตามนี้นะครับผม อย่างหล่อครับผมดับเครื่องดับเครื่อง นี่ ต่อไปเรามาใส่ไฟใต้ท้องกันดีกว่าครับไฟใต้ท้องไฟใต้ท้องรถสีขาว ไฟใต้ท้องสีอะไร ส่วนตัวชอบสีน้ำเงินนะครับท่านผู้ชม ใส่สีน้ำเงินไปเลยนะครับ <laughs> โอเค ลืมลืมครับลืมเปลี่ยนสีกระจกครับท่านผู้ชม เราจะใส่เป็นฟิล์มดำหมดเลยนะครับผม อ่า บดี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 มันดูแบบเป็นกระบะซิ่งครับผม นี่นี่นี่สีใสเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราดูรถรอบๆอีกทีนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปลองรถด้านนอกกันก่อนเลยนะครับ กันเลยกันก่อนอะไร ไป ลุยเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูดูอีกรอบดูอีกรอบดูอีกรอบ <laughs> สวยมาก สตาร์ทเครื่องครับผม ว้าโอเค เราไปลุย ไปลุยด้านนอกกันดีกว่านะครับ ไป ไปกลางคืนนะครับผม มาแล้วนะครับผม อ่าสวัสดีครับคนเก่งของพี่ ยังเหมือนนะครับผม ยังเหมือนบ้านเราเลย ไปอัดเต็มกำลังครับผม ไป เอ้ยผ่อนครับผ่อนผ่อนผ่อน โอเค พูดนั้นไม่เห็นภาพครับท่านผู้ชม อู้มันมาหันภาพครับผม เอาไปแข่งดีกว่าครับ มาสนามด้านหน้าเลยเลยครับ ไปเลย ไป แรงเอาเรื่องนะครับผม เฮ้ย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 ตะเลิดตะเลิดอ่า ถึงแล้วนะครับผม ลุยกันเลย ถ่ายรูปกันใหญ่ถ่ายรูปกันใหญ่ Two one go กระบะซิ่งแข่งกับสปอร์ตนะครับท่านผู้ชม จะจะไปกลัวมันครับ จะไปกลัวมันครับผม เฮ้ยเออเออ เฮ้ยหาว่าแล้ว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  หาว่าแล้วหาว่าแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สามครับท่านผู้ชม โอ้เฮ้ย เข้าโคปะ เขานำโด่งแล้วท่านผู้ชม อ่าเห็นตูดแล้วครับ เออ ไอ้ตัดครับ แลมโบกินี่กันเนอร์ เรามาแค่กระบะซิ่งครับผม เออเออโอ้ เลี้ยวยากมาเลยครับคันนี้ท่านผู้ชม <laughs> ลงโคครับลงโคครับ อ่าอ่า ข้างหน้าเหมือนจะเป็นไวเปอร์นะครับแล้วก็ Lamborghini Huracan นะครับท่านผู้ชม อ่า ไอ้ตัดครับกดเลยครับ เออ ตีตูดออกมาแล้วนะครับผม ดิฟ มาตัดหน้าแย่อย่างนะลูกพี่ ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม โอเคนำอยู่นะครับ โอ้ย โอ้โอ้ ไอ้ตัดครับท่านผู้ชม ไป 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 นำโด่งเลยนะครับตอนนี้ สองร้อยเจ็ดสิบครับผมตอนนี้ เอออัดไปทีนึง เออสามร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม สันนะครับผม สภาพสภาพดูไม่ค่อยได้เลยนะครับ ต้องไปหาปั๊มน้ำมันสักปั๊มมาก่อนนะครับท่านผู้ชม เพื่อไปซ่อมรถนะครับผม ด้านหน้าครับด้านหน้าเรามีอยู่ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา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 เข้ามาแล้ว ลำตรวจนะครับผม
Going after a hotshot in a Chevrolet Colorado. I'll take him off the streets.
เอาแล้วโดนห้องแล้ว
Wake up. Got one. I have visual on the suspect's car.
เราต้องหนีให้ได้ครับ ผม เฮ้ยมันเหมือนซ่อมรถให้เขาอ่ะ เอา